ก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็นำขยะรีไซเคิลหรือว่าขยะที่ขายได้ มาที่ศาลาอเนกประสงค์เลยนะครับ
ในการบริหารจัดการขยะของตำบลไทรย้อยซึ่งหลากหลายครับที่นี่
การจดบันทึกแล้วก็มีความดีให้กับชาวบ้านนะครับในการเอามาแลกรางวัลต่อไปนะครับ
วันนี้นะครับเทศบาลไทรย้อยนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นต้นแบบในการจัดการขยะมาตั้งแต่ ตั้งเทศบาลมาโดยที่มีรถขยะและถังขยะนะครับ เราเราจัดการมาตั้งแต่เริ่มเลยที่ตั้ง เปลี่ยนจาก อบตมาเป็นเทศบาลเราก็ดำเนินการไม่มีไม่ซื้อรถขยะแล้วไม่มีถังขยะ ถ้าชุมชนไหนทำเรื่องขยะจัดการขยะได้โดยใช้ประชาชนเป็นต้นแบบในการจัดการแล้ว ต่อไปพัฒนาทุกเรื่องเข้มแข็งทุกเรื่อง
ซึ่งในส่วนของจังหวัดเราก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ ตอนนี้นะคะจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ย ถือว่าที่ทิ้งขยะในส่วนของจังหวัดเราเนี่ย บ่อขยะถูกปิด ดังนั้นนะคะการที่เราจะจัดการขยะเนี่ยให้ประชาชนในพื้นที่ของเราเนี่ยจึงเป็นปัญหาหลักในส่วนนี้นะคะ ซึ่งอำเภอเนินมะปรางเนี่ยของเราก็เหมือนกันนะคะ แต่ละพื้นที่นี่ก็บริหารจัดการขยะด้วยของตนเองนะคะ หรือไม่ประชาชนก็เขาเรียกว่าจัดการด้วยตัวเอง จะเห็นได้ว่ามีการคัดแยกขยะจากต้นทางนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ทุกชุมชนทุกหลังคาเรือนเนี่ยบริหารจัดการขยะด้วยตนเอง บอกได้เลยว่าปัญหาซึ่งเกิดขึ้นของจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้เนี่ย จะหมดไปเลย
ท่านนายกไม่มีนโยบายเรื่องของการจัดซื้อขยะและก็ถังขยะ เราก็เลยให้ชุมชนแต่ละชุมชนมีการจัดการขยะด้วยตนเอง ด้วยเขาเรียกว่าพื้นพื้นที่เป็นตัวตั้ง เพราะนั้น ลำดับแรกเลยคือการให้องค์ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะ นโยบายของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดและท่านนายอำเภอเนี่ยมีนโยบายเรื่องของการจัดการขยะและก็การจัดการสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ ที่นี่เราได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับ เรานำเสนอโครงการไปที่สำนักงานสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะครับมาขับเคลื่อนงานในพื้นที่ด้วย นั่นคือการจัดการสิ่งแวดล้อมและลดภาวะโลกร้อน เราทำมาตั้งแต่ปีปีหกสิบ หกหนึ่ง หกสอง เราทำมาเรื่อยๆ เราเคยทำนั่นคือธนาคารขยะเกือบครบทุกหมู่บ้าน แต่ปัญหาที่ผ่านมาก็คือว่าบางหมู่บ้านเนี่ยเขามีอุปสรรคหรือปัญหา เพราะฉะนั้นธนาคารขยะเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ อ่าบางหมู่บ้าน แต่บางหมู่บ้านอย่างผาละหมีเนี่ยเขาสามารถดำเนินการต่อ แล้วจนมาปี หกแปด ปีนี้ก็ถือว่าเอ่อเกือบ สิบ ปีที่ผาละหมีทำมานะครับ เพราะฉะนั้นเกิดความยั่งยืนที่นี่จะมีความยั่งยืน เพราะว่าชุมชนมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ผู้นำนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือผู้นำแล้วก็ชุมชนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ เพราะฉะนั้นเทศบาลตำบลไทรย้อยเลยเน้นการจัดการขยะที่ต้นทางครับผม
บ้านผารังหมีของเรานะครับก็ทำธนาคารขยะร่วมกับเทศบาลตำบลไทรย้อยมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับแล้วก็มีการขยายผลเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ สิบห้า ปีแล้ว เราก็มีทำมาเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเอ่อเดิมเราทำธนาคารขยะอย่างเดียวนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่ามันบางทีมันช้าเรื่องเงินเรื่องเรื่องการอ่าให้เงินเราก็มีบางช่วงที่ ต่อยอดจากธนาคารขยะก็มาทำเป็นตลาดนัดขยะเพื่อกระตุ้นนะครับอาจจะมีช่วงแรกอาจจะมีของนะครับมามอบให้กับชาวบ้านเป็นอ่าการตอบแทนความดีของเขาที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเราอ่ะก็ทำแบบบูรณาการหลายด้านนะครับทำยังไงให้คนอยากจะเอาขยะมาขายในร่วมกับเราบางคนบอกขายเองก็ได้ใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็เลยมีการจดบันทึกเกี่ยวกับอ่าธนาคารขยะแล้วก็ตลาดนัดด้วยใครมาเราก็จะจดคะแนนความดีให้กับเขาเนื่องจากของผารังหมีเองเนี่ยเราก็มีเกี่ยวกับธนาคารความดีควบคู่กันด้วยนะครับ
จากปี ห้าสาม จนถึงปัจจุบันก็ สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ก็ ทำรูปแบบธนาคารขยะบ้าง ตลาดนัดขยะบ้างตาม โอกาสนะคะที่ทำได้นะคะ ก็ของเราก็ทำรูปแบบเดิมเป็นธนาคารรับฝากอย่างเดียวค่ะ ฝาก ได้เยอะพอสมควรแล้วขายเอาเงินมาแบ่งกัน ไม่ต้องมีเงินต้องซื้อนะคะ ทุกคนที่เอาขยะมาฝากนะคะ ก็จะเอาขนใส่รถใส่รถเข็นมาอย่างเงี้ยค่ะ มาฝากแล้วจดบันทึกนะคะ จดบันทึกแบบธนาคารเลยค่ะ จดบันทึกไว้เล่มของสมาชิกหนึ่งเล่ม แล้วก็หนึ่งครั้ง แล้วก็ของธนาคารหนึ่งครั้งก็จะเป็นครั้งหนึ่งจดครั้งต่อไปมาฝากก็จดเหมือนกัน จดน้ำหนักอย่างเดียวค่ะ พอได้เยอะพอสมควรขายก็ วงพาณิชย์ที่ใกล้ที่สุดนะคะ เครือข่ายก็มารับในราคาที่สูงพอสมควร ขายแล้วเงินมาแบ่งกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้สมาชิก จากนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นค่าแรงคณะกรรมการไปบ้าง มีหุ้นมีหุ้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ก็ ก็ยังมีอยู่ฝากธนาคารอยู่ เพื่อที่จะให้ส่งเสริมให้สมาชิกได้ไม่ไม่ลืมนะคะ การฝากขยะ ขายขยะรูปแบบต่างๆนะคะ
กิจกรรมตลาดนัดขยะเนี่ยให้ผู้ขายกับผู้ผู้ซื้อได้มาเจอกัน แต่เทศบาลเป็นหน่วยงานสนับสนุนให้องค์ความรู้เรื่องของการคัดแยกนะครับ วันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมเรื่องของการ ชาวบ้านเนี่ยนะครับเอาขยะมาจากนั้นนะครับมาลงทะเบียนว่าว่าผู้ใดเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นนะครับก็จะมี น้องๆนะครับไทรย้อยฮีโร่แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของพนักงานเทศบาลมาช่วยกันคัด การคัดแยกเป็นหัวใจสำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีชาวบ้านเอาขยะมารวมกันหมดนะครับไม่ได้คัดมาเท่านั้นราคาเนี่ยจะจะไม่สูงแต่ถ้าเราคัดแยกแล้วผู้ประกอบการจะให้ราคาในเรื่องของการคัดแยกเนี่ยที่สูง
จริงแล้วไม่ได้ประชาสัมพันธ์เฉพาะที่จะทำกิจกรรมนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์เรื่อยๆ เรื่องการคัดแยกขยะภายในชุมชน นะอันไหนขายได้นะครับ ก็ให้ก็ขายตามปกติ ส่วนที่ ขายไม่ได้เป็นขยะอันตรายเราก็มีจุดทิ้งที่ศาลาอเนกประสงค์มีถัง
ขยะอันตรายขยะไฟ
ใช่ครับก็นำมามาทิ้งไว้ที่นี่นะครับ ก็จะมีทางเทศบาลนั้นมาจัดเก็บเพื่อไปกำจัดอย่างถูกวิธี จริงแล้วกิจกรรมนี้นะครับ เราทำกันทุกวันอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าในครัวเรือนทุกครัวเรือนมีการคัดแยกขยะ แต่บางอย่างเขาก็อาจจะผิดวิธีไปหน่อย
การคัดแยกขยะเนี่ยทำมาตั้งแต่ต้น เราก็พยายามสื่อสารกับชาวบ้านแล้วก็ชุมชน ในในท้องที่ของเราก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ปัญหาขยะนี่อยู่ที่จิตสำนึกอย่างเดียวเลยนะครับ เรื่องงบประมาณนี่เรื่องเล็กมากเลยนะครับ อยู่ที่อยู่ที่จิตสำนึกอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับ ถ้าจะสำเร็จเนี่ยต้องชาวบ้านต้องเอาด้วยนะครับ ขยะมันมีสี่ประเภทนะครับ คือรีไซเคิล ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยครับรีไซเคิลเนี่ย เราก็มีรูปแบบการบริหารและ นะครับ เป็นธนาคารขยะ เป็นตลาดนัดขยะ จบนะครับ ขยะรีไซเคิลจบ ขยะอินทรีย์ลงถังหมัก นะครับ นโยบายจังหวัดนโยบายกระทรวงมหาดไทยจบนะครับ ลงถัง ลงกกไม้ ลงริมรั้ว ขยะพิษจบ จบเพราะว่าอบจไปทำลายให้เรา เราก็จะรวบรวมไว้ที่ ศาลาอเนกประสงค์แต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็เหลืออย่างเดียว ขยะทั่วไป นะครับ เหลืออย่างเดียวขยะทั่วไปเราจะทำอย่างไร แนวทางของไทรย้อยต่อไปก็ จะหาที่ไปให้ขยะทั่วไป นั่นคือการอัดก้อน จะเอาไปทำเชื้อเพลิงอย่างท่านนายก ประทีปว่าก็น่าจะได้ แต่ตอนนี้เราบริหารจัดการได้ ด้วยการที่เราก็ ให้ชาวบ้านเนี่ย เก็บมาไว้ที่ศาลาอเนกประสงค์ จะขายแล้วจะบริจาคอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง
ครับสำหรับในส่วนของเทศบาลตำบลไทรย้อยนะครับเรายังคงขับเคลื่อนในการจัดการขยะที่ต้นทางนะครับโดยให้ความสำคัญนะครับชุมชนได้มีความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือให้ชุมชนได้เรียนรู้องค์ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะอีกการหนึ่งนะครับที่จะทำให้มีความยั่งยืนได้ก็คือชุมชนมีส่วนร่วมผู้นำชุมชนนะครับผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่รวมไปถึงส่วนราชการในพื้นที่นะครับที่เราจะต้องสร้างกันเป็นเครือข่ายนะครับให้ความสำคัญเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงเรื่องของการจัดการขยะในพื้นที่ในอนาคตต่อไปนะครับของเทศบาลตำบลไทรย้อยเราก็จะขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ การจัดการขยะใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งหรือว่าใช้ชุมชนเป็นฐานนะครับในการที่จะขับเคลื่อนในอนาคตต่อไปนะครับ
เมื่อประชาชนมีจิตสาธารณะแล้วสิ่งแวดล้อมที่เป็นคนเนี่ย มันก็ดี นะครับการอยู่ก็มีความสงบสุขนะครับรวมทั้งสิ่งแวดล้อมที่เห็นความสะอาดความเขียวขจี นะครับของสองข้างทางสองข้างทางนี้เป็นอาหารกินได้ด้วย นะครับนี่คือตำบลที่เกิดจากการมีธนาคารขยะ สร้างชุมชน